โดยกราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้สาวแหลมน้อยกะมาเฮือนน้องธงพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้บ่ได้มา มื้อวานนี้สาวแหลมน้อยนั่นคาลูกนี่กับโทรศัพท์สาวแหลมน้อย จักมันเป็นหยังก็เลยบ่ได้ถ่าย มันถ่ายบ่ได้ มันเปลี่ยนสีพี่น้อง มันเปลี่ยนเป็นสีขาวดำ คือโทรทัศน์ อันคือทีวีสมัยก่อนน่ะนะพี่น้อง เป็นสีขาวดำแบบนั้น ขาวดำเบิด นับแต่ถ่ายรูป อัดคลิป สาวแหลมน้อยก็บ่ฮู้แนวสิแปลงพี่น้อง เบิ่งยูทูบแล้วก็เข้าไปเฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดก็ยังบ่ทันได้ เดี๋ยวนี้คือเก่าพี่น้อง แต่ว่าเวลาส่งไปของคนอื่นแล้วมันสิบ่เป็น แต่เวลาเป็นแต่นำโตของสาวแหลมน้อยนี่ แบบเวลาเฮาหลิ้นมันหลายก็มันเป็นโหมด ไปเปลี่ยนโหมดใหม่นะพี่น้อง แต่ว่าเป็นจนเบิด นับแต่อัดคลิป สาวแหลมน้อยก็เลยว่าย้านมันบ่แจ้งก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่มื้อนี้นะลองถ่ายเบิ่งแล้ว แล้วส่งออกไปเครื่องตัวอื่นน่ะ มันเป็นสีปกติพี่น้อง สาวแหลมน้อยลองส่งออก ก็เลยสิมาถ่ายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย วานนี้ก็อุกใจอยู่ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังน้อ คิดอยู่ ก็เลยบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งเลย มื้อวานนี้เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้ก็มาเฮือนน้องธงพี่น้อง สิมาเสียหญ้าลานอันขอบหน้าบ้านน้องธงนี่ ขอบลานหน้าบ้านน้องธงนี่พี่น้อง บ่อนเก่าที่เสียมื้อนั้นแหละ มันบ่ทันแล้ว ยังขอบทางพุ้นพี่น้อง ทางเสาไฟกับทางกำแพงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิมาสานต่อ แล้วก็สิมาเก็บเอาไม้นี่หั่นออก กองไม้อันน้องธงเพิ่นปะไว้ ตั้งแต่ บ่แม่นตั้งแต่เฮ็ดเฮือนพุ้นบ่ หรือว่าตอนใด คันสิให้เพิ่นเอาไปเผาถ่านให้แม่เพิ่น มันก็ดอกไปซะแล้ว มันสิเก็บออกแล้วสิเอาไปดังไฟให้มันแปนเลยพี่น้อง ปะไว้ก็มันสิหกละล่าพี่น้อง ก็เลยสิเอาออกซะ น้องธงก็ใกล้สิมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็มาเฮ็ดท่าเพิ่นก่อน ยังจักมื้อแหละ สองสามมื้อเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย โดยไปเบิ่งกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สาวแหลมน้อยก็สิไปขัวหญ้าข้างนี้ เพราะมื้อนั้นสาวแหลมน้อยลูกไห้แล้วก็ตื่นแล้วก็เมือเนาะ ก็เลยสิขัวตัวนี้ต่อ หลังจากขัวทางนั้นแล้วพี่น้อง ทางนั้นอ้อมไปพุ้นแล้ว ยังทางนี้ ข้างกำแพงนี่ขัวแล้วนี่แหละพี่น้อง ขัวแล้วนี่ก็สิเมือเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนต่อนำพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดมื้อละน้อย ขัวหญ้าอยู่เฮือนนำกับสิปลูกอ้อยมื้อนี้นะ สาวแหลมน้อยสิปลูกอ้อยอยู่เฮือน ปลูกอ้อยแล้วก็กกหมากหุ่งแถวเฮือนนั่นแหละพี่น้อง หัวสิไค ปลูกปะไว้ยามฝนเนาะ กับขัวหญ้า เอาไปเก็บยานางในช่วงนี้นะ <laughs> เลยบ่ได้มา ไปเก็บยานางในพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้มา เก็บยานางมาขายให้เพิ่นเพิ่นอยากได้ก็เลยเพิ่นสั่งอะนะ ลิ้นหันเด้อเที่ยวเด้อ ไอ้เที่ยวก็อยู่กับอันเอน้อยถ้าเอน้อย ลูกไอ้ตุ๊ก โอ้ก็มะฮงนี่เป็นมะฮงผูเด้ เป็นดอกเป็นตาเสียดาย
มะฮุงมันเป็นดอกมันเป็นตัวผู้บ่
แม่นเป็นดอกแล้วเป็นมะฮุงผูก็บ่เป็นหมาก
ถามเขาสิบ่ค่อยมีหมา
เห็นเขาเอา เอ้ยเอาสิ้นนุ่งใส่จ้ะ เขามาขี่ห้อยห้อยใส่ให้เป็นหงแม่จังเป็นหรือบ่แหละ เดี๋ยวเขาเห็ดกล
ต้นเป็นน้ำของเราให้สาวปลูกกันหมดเป็นทางมันเป็นต้นนะ
เออ อ้าวลามขึ้นมา แต่เริ่มน้อยก็สิมาเฮ็ดให้มันแล้วตัวบน สารต่อตัวบนมาเฮ็ดมือนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็พอดี พอดีอีกน้องทงมาอะไรแบบนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง ขัวไปจังซี่เลย ขัวอยู่ขอบแท่งปูนพี่น้องเด้ ขัวไปนี่ อ้อมไปนี่ อ้อมมานี่ฮอดฮั้ว ยังแต่หว่างแจนี่แหละมันหกพี่น้อง กองฟืนนี่แหละ กับในแคมอันนี้สาวแหลมน้อยก็สิขัวให้มันจำหน่อยเนาะพี่น้อง ขัวแล้วก็เลยสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลูกสาวแหลมน้อยเพิ่นก็หลิ้นอยู่แถวนี้แหละ <laughs> แล่นไปแล่นมาฮ้องกิ๊กๆอยู่ ไห้นำ <laughs> อยากหลิ้นนำแม่ แม่บ่ให้หลิ้นก็ไห้นำ มันเริ่มยาวแล้วพี่น้อง หญ้าก็ได้ มาขัวอยู่ข้างกำแพงก่อนพี่น้อง บัดนี้ทางนั้นขัวอ้อมแล้ว แล้วมีแต่มาขัวอยู่ข้างกำแพงออก เพราะว่ามันลามใส่กำแพงแล้วมันหกพี่น้องเอ้ย เสียไปพุ้นละ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ชีวิตแล้ว โอเค ตั้งแต่พี้ละพี่น้อง ตั้งแต่ทำอิฐพี้ ยาวไปพุ้น ตั้งแต่เข้ามาทำอิฐจนมานี่ เลี้ยวมานี่ ย่างประมาณอีก 2 เมตร ก็ถึงหลักไฟแล้วพี่น้อง อีก 2-3 เมตร ก็ถึงหลักไฟแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็แล้วแล้ว ยังแต่หว่างนี้บัดนี้ ตัวพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็ขัวหญ้าให้น้องธงพี่น้อง เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็ทั้งได้ซอยน้องธงแน่ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปนำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตัวใครแต่มันบ่แดดปานใดพี่น้อง น้องธงกับเพิ่นก็ใกล้สิมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็มาเฮ็ดซอยเพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นก็บ่ แนวคนผู้ชายบ่ฮู้แนวสิเฮ็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย ปะมันหกแล้ว แล้วก็มันหกโพดเลย บ่จักแนวสิเฮ็ดแหละ บ่จักแนวสิแก้ สาวแหลมน้อยก็มาซอยให้วิดจุดนี่แหละพี่น้อง วิดจุดที่มันหกแฮงๆ นี่ คือช่วงที่ผ่านมาที่สาวแหลมพาเพิ่นถาง ให้วิดจุดที่มันหกแฮงๆ เลย สาวแหลมน้อยก็สิปะ สิมีแต่สิคอยเบิ่งคอยบอกเพิ่นเอา พาเพิ่นเฮ็ดเทื่อละเล็กละน้อย บ่ให้มันหลายแบบนี้อีกพี่น้องเอ้ย หลายแล้วมันยากได้ สิบอกเพิ่นว่ามันหลายแล้วมันยาก เฮ็ดบ่ถืก มันหลายเลย เมี้ยนยาก เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็หลายเติบเนาะ เฮาขัวหญ้าเล็กๆ น้อยๆ มันก็ยังเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย แต่สาวแหลมก็สิอดเอาเฮ็ดซอยน้องธงให้มันแล้วจุดตอนที่มันยากๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็อยากให้มันแล้วทางใน เพิ่นมาก็พอได้พาเพิ่นถางแถวนอกแถวหยังแน่พี่น้องเอ้ย ไปถางต่ออีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง สุดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮอดหลักไฟเลย ยังน้อยหนึ่ง มันคาพื้นคาไม้กองนั่นเลยก็หยุดก่อน ขอบทางนี้สาวแหลมน้อยก็ มันตายแล้วก็จั่งชวนน้องธงฮุบออก ฟ้าตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ กองนี่ก็ยังกองไว้นี่ ที่สาวแหลมน้อยขุดมื้อนั้น ที่ละพี่น้องสุดผู้ หลักไฟพุ้นละผู้ ทางนี้ก็สุดแล้ว แต่ระหว่างนี้สาวแหลมยังสิแปลงใหม่ มันร่องน้อยโพด สุดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ ทางขอบนี้ไปหั้นไปหั้นสุด ขอบนี้ไปหั้นสุด สุด สุด สุดแล้วพี่น้องเอ้ย สุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่มานี่มันคากองไม้ คันบ่เมี้ยนกองไม้แล้วก็ขุดลัดไปนี่ ให้มันสอดใส่กัน แล้วจังสิเมียนอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ย ยังสิได้เมียนอีกอยู่พี่น้องบ่ได้แล้วดอกยังกองขี้เหงื่อนี่เลย ถ้าน้องธงมาไวก็ได้เมียนซอยกันเลยพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็มาซอยช่วง ที่มันยังหนักอยู่นี่แหละพี่น้อง มันเบาแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองเพิ่นเนาะบัดนี้ แต่สิเบิ่งนำเพิ่นหั่นแหละจักสิจะเฮ็ดได้หรือบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยน้องธงก็ได้ แต่กี้มันก็เป็นอยู่ในนี่พี่น้องเห็นเพิ่นขุดปลูกมะเขือแต่ทำอิฐ ปลูกมะเขือปลูกผักเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นมาโลดจักเพิ่นเฮ็ดแนวใด หกเบิด ยังกระตุกกระติกนี่ก็บ่ทันเก็บ สาวแหลมน้อยเฮ็ดผู้เดียวก็ช้านี่พี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็คาลูกลูกสาวแหลมน้อยนอน <laughs> สุดทางนี้ก็ได้ เด้พี่น้องขอบกำแพงเพิ่นก็ งามเลยพี่น้องบัดนี้สาวแหลมน้อยก็ เสียดายเนาะพี่น้อง กำแพงงามงามเพิ่นน้องธงกะ เพิ่นปะให้มันหก บัดนี้ก็มีแต่สิบอกน้องเพิ่นบ่ให้เพิ่นเฮ็ดหกนี่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้สีกำแพงก็งามอ่องตองอยู่พี่น้อง งามกว่าหมู่เบิด แถวนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ เรือนซานเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ย ให้มันงามเป็นแล้วนี่ใครนี่พี่น้อง เรียบกำแพงนี่ข้างนอกอีกพี่น้องยัง ข้างนอกข้างหน้าเฮือนเพิ่นก็ยังมีกกหญ้าหยุบ กกอันนั้น ที่คอยทยอยกวาดออก สาวแหลมน้อยก็เฮ็ดท่าซ้ำเพิ่นมาเนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่มาแต่ไกลก็รู้สึกว่ามันเป็นออกแหน่ตะกี้มันหก ตัดออกอยู่มันสั่นอยู่มันหักเนมามันก็ยังหกคือเก่ามันเพราะว่าทางกำแพงมันบ่ได้ตัดในช่วงก่อนนะ เด็กตัดตัดบ่ได้ สาวแหลมน้อยก็เลยขัวเอาพี่น้องเอ้ยเลย สาวแหลมน้อยก็ว่าบ่ได้ดังปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยลูกสาวแหลมน้อยนอน <laughs> เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยลิ้นสาวแหลมน้อยก็เลยได้เฮ็ดได้ถ่ายคลิป สาวแหลมน้อยก็พอได้มาถ่ายคลิปอยู่เฮือนน้องธงเลยพี่น้องมาเฮ็ดเวียกใส่น้องธงเลย อัปเดต บ้านน้องธงให้พ่อแม่พี่น้องแม่แม่ FC น้องธงได้เบิ่งเนาะช่วงน้องธงบ่อยู่พี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็มาเสียหญ้าเนาะพี่น้องขอบกำแพงเฮือนให้น้องธงกำแพงทางในนี่ข้างทางในนี่พี่น้อง เพราะว่ามาเฮ็ดซอยน้องธงช่วงที่มันหนักนี่แหละพี่น้องเนาะ คันให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวก็คือสิยากเติบอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นก่อนช่วงนี้ถ้าต่อไปก็ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่คอยเบิ่งนำเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยสาวแหลมน้อยก็ พอได้มาเฮือนน้องธงกะมาเฮ็ดเวียกซอยน้องธงเลย แล้วกะมาถ่ายคลิปนำพี่น้องเอ้ย สาวแหลมน้อยก็ได้ พอได้คลิปลงให้พ่อแม่พี่น้อง แม่ๆ พี่ๆ ป้าๆ ลุงๆ เนาะ แม่ๆ FC น้องธงได้เบิ่งเนาะพี่น้อง โดยช่วงน้องธงบ่อยู่ โดยสาวแหลมน้อยก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่ๆ FC น้องธงหลายๆ เด้อ ที่ให้กำลังใจสาวแหลมน้อยเข้ามาเนาะ แล้วก็ช่วยเบิ่งคลิปสาวแหลมน้อยแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะ ให้สาวแหลมน้อยมีรายได้ สาวแหลมน้อยก็ <laughs> ดีใจแหละพี่น้อง ส่ำนี้ก็มาเฮ็ดซอยน้องธงก็มาได้พี่น้อง สาวแหลมน้อยเฮ็ดอยู่เฮือนนำ แต่บางเทื่อเฮ็ดอยู่เฮือนก็บ่ได้ถ่ายซ้ำ ยากลูก เอาลูกเฮ็ดนำ แล้วก็ยุบๆ ยิบๆ อยู่พี่น้อง ก็บ่ได้ถ่าย ก็ขัวหญ้าแถวอ้อมเฮือน ลางเทื่อมันป่ง ขัวแล้วมันป่งก็ขัวอีกพี่น้อง สาวแหลมน้อยก็ได้ มื้อนี้ก็ว่าสิปลูก มื้อวานนี้ก็เฮ็ดอยู่เฮือน ยายปลูกหัวสิไค หัวตะกอตะไคร้พี่น้อง ไปแถวดินนั่นแหละ แล้วก็มื้อนี้ว่าสิปลูกอ้อย หมู่แบ่งอ้อยให้ เอามาฝังไว้ เพราะว่าสาวแหลมน้อยก็ฝังไว้หลายกออยู่ในเฮือน ซามยามแล้งมันป่งมากะพอได้กิน หรือว่าเพิ่นซื้อไปปั้นน้ำขายหั้นนะพี่น้อง แล้วก็สิปลูกกกบักหุ่ง เอื้อยหล้าเอากกบักหุ่งให้แหน่ ขอกกบักหุ่งเอื้อยหล้า แล้วก็หมู่แบ่งมาให้แหน่ ก็เลยสิปลูกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ สาวแหลมน้อยก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือน โดยสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ ที่ให้กำลังใจสาวแหลมน้อยเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ โดยสบายดี